สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวนะครับ Honda นะฮะ MSX หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับ SF นะครับผม สีแดงเดิมๆโรงงานนะครับ สภาพสวยมากนะครับคันนี้ไมล์น้อยด้วย ไมล์หลักพันโลเท่านั้นนะครับ ดูชุดสีก่อนเลยนะครับ ชุดสีสวยนะฮะ สีแดงสดๆนะครับผม รอยขีดข่วนนะครับ น้อยมาก เงาเงาฉ่ำๆเลยนะฮะ ไฟท้ายจะเป็นไฟท้ายแต่งนะครับ มีไฟเลี้ยวในตัวนะ บังโคลนเดิมนะครับ ท่อเดิมๆ ดูเครื่องยนต์นะครับ สวยใสสะอาดมากนะฮะ ทางร้านตรวจเช็ค service ให้หมดทุกอย่างแล้วนะครับผม เดี๋ยวดูไมล์กัน ไมล์อยู่ เจ็ดพันหกร้อย โลนะครับผม เครื่องยนต์ดีมากนะครับ เงียบๆเลย เดินเบานิ่งๆนะครับ โดยรวมนะครับ รถคันนี้นะครับ สวยใสสะอาดเลย ใครได้ไปคุ้มนะครับ คันนี้นะครับ เปิดขายนะครับ อยู่ที่ สองหมื่นนะครับ แปดพันเก้าร้อย บาท มีพร้อมเล่มเอกสารครบเลย ใครสนใจนะครับ ก็ติดต่อมาด้านบนได้เลยครับ